ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮา ไดอารี่ไดมอนด์ไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามเดิมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หาขุดมันกินประทังชีวิตไปนะคะ ช่วงโควิด ช่วงตกงานค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็หมดที่ไปหมดหนทางไป ก็ต้องอาศัยใบบุญเก่าแล้วค่ะ ปลูกมันทิ้งไว้ก็โชคดีนิดนึงที่ยังพอมีเสบียง ก็มาหาขุดมันขุดหัวมงหัวมันกินประทังชีวิตค่ะ ขุดเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บมันแล้วก็จะไปฝาน เพราะว่ามันก็สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นมันเป็นแมงค่ะ แมลงเจาะ ต้องมาแย่งกันกับเสี้ยนดิน แมลงดิน แมงบ้านเฮาเอิ้นว่ามันเป็นขี้เหลาเนาะ ญาติขี้เหลากิน ญาติญาติซุ่มเอ่อนี่ญาติแมงกินเห็นบ่ค่ะก็ตามสภาพค่ะ นี่ค่ะ แดดแน่เด้อค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ สาวจงอางสิพาไปหาขุด ขุดไว้แล้วก็มีเด้อค่ะ นี่กองอยู่นี่ เห็นบ่ค่ะ มาเก็บซอยนะพี่น้อง เก็บใส่ถังไป แล้วก็ไปฝานออกเอาเนาะ อันใดอันใดดีอยู่อันใดเป็นตะกินได้ก็เอา อันใดกินบ่ได้ก็บ่เอา อันไหนกินได้ก็เอาค่ะ อันไหนที่กินไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ อันไหนพอกินได้ก็เอา อันไหนที่กินไม่ได้เลย มันเน่ามันเสีย ก็ต้องเอาทิ้งค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ผู้มีเงินเดือนก็สิไคแหน่จักหน่อย มีแนวประทังชีวิต มีเงินดำรงชีพใช้จ่ายในครอบครัวไปจักหน่อยค่ะ สำหรับผู้ที่บ่มีเงินเดือนเลย ผู้ที่ทำอาชีพศิลปิน เฮ็ดงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ไม่มีเงินเดือนเงินดาวเลย ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็ต้องพึ่งพาอาศัย นี่แหละค่ะ พืชสวนไร่นาค่ะ พึ่งพาตัวเอง มีอะไรก็กินอันนั้นค่ะ กินไปตามสภาพค่ะ กินเพื่ออยู่ค่ะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่อให้มีชีวิตรอด เผื่อว่าโควิดหายไป เราจะได้สู้กันต่อ ต่อสู้กันใหม่ค่ะ หัวนี่ดีนิดนึงแต่ก็มีแมงเห็นไหมคะ เห็นแมงไหมเห็นแมงเห็นแมลงไหมคะนี่ เนี่ยแมลง ตัวดำๆนะตัวดำๆเห็นไหมคะ ขอกินหน่อยนะแมงเอ๋ย ฉันขุดยากแล้วเธอจะมากินของฉันไม่ได้นะ ปลูกก็ปลูกยากกว่าจะ ยกร่องขึ้นมาได้ เธอก็ยังมาแอบขโมยกินของฉันอยู่ นี่มันเป็นเสบียงอาหารฉันนะเวลาฉันฉุกเฉินนะ แมงจ๋า เป็นเสบียงของฉันเธอจะมากินของฉันไม่ได้ นางบัวไหล หล่อนจะมากินของฉันไม่ได้ โชคดี เปราะหนึ่งค่ะที่ไม่มี ภาระหนี้สิน เพิ่มเติม ค่าเทอมก็จ่ายไปแล้วค่ะ ก็เลยโชคดีไม่มีภาระหนี้สินเพิ่มเติมไม่มีค่า งวดรถไม่มีค่า ลูกค่าเรียนอะไรมากมาย มีเฉพาะค่าเทอม หมื่นห้า ก็เลยเงินที่เก็บหอมรอมริบมา ทิปหน้าเวทีที่คุณผู้ชมให้มา ก็เอาไปจ่ายค่าเทอมหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือสักบาทเดียวไม่เหลือสักติดเดียว ตัวเองก็หากินนี่แหละค่ะ หากินลำบากมาก หากินลำบากหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ไปหาอัน หน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ก็ได้แต่แหนงค่ะ มันแห้งมันแรงเนาะ จ้าเสียจังใด คุณผู้ชมค่ะ คิดฮอดพี่ชมอยู่ด้วยค่ะคิดถึงทุกท่านทุกคนเลยคิดถึงแฟนคลับทุกคนแต่ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่า มันอยู่อย่างนี้แหละค่ะตามสภาพค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอย จงอางก็ท้อท้อมากๆมากๆถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายนู่นนะคะแต่ว่าก็ทำไม่ได้ค่ะก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองเอา เป็นกำลังใจให้ตัวเองเอา ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยเรา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐช่วงนี้อย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง ต้องดูแลตัวเอง ห้ามมีโรคมีภัย ทั้งสิ้น เพราะถ้าคุณเป็นโรคเป็นภัยคุณจะยิ่งเพิ่มทวีคูณเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพทุกท่านทุกคนนะคะ ได้ถังหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าต้องเอาไปทำความสะอาด เอาไปฝานออก เอามีดฝานออกว่ามันจะกินได้หรือเปล่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะมันเสียครึ่งหนึ่งค่ะ ไปดูกันค่ะ เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ หัวมันดีสภาพดีเฮากะ เราก็กินได้ค่ะ ไหนที่สภาพดี ก็พอกินได้ อันไหนที่สภาพไม่ดี เนี่ย อย่างเงี้ยนะ มันสภาพไม่ดี เห็นไหมคะ มันเน่า กล้องบ่โฟกัส มันเน่า สภาพบ่ดีก็ต้องฝานออกค่ะ เอาได้เท่าที่เอา เนี่ย มึงเนี่ยเสียดายบ่ ขุดยากแล้วบ่แล้ว ปลูกยากแล้วบ่แล้ว ต้องมาเน่า เสี้ยนดินเจาะ หนอนเจาะ แมลงเจาะ บ้านเฮาเอิ้นเป็นขี้เหลาเนาะ มันเป็นขี้เหลา เบิ่งซ้ำบ่นำถือเสียมซับอีก ก็ต้องกินค่ะ ประทังชีวิตไปก่อน ซ้ำโควิดหาย ซ้ำโควิดหายตัวไป ซ้ำโควิดเศร้า ก็ต้องกินไปก่อนค่ะ ดีหรือร้ายก็ต้องกินไปก่อน กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ประทังชีวิตตัวเองไปค่ะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไป อย่าไปขอร้องให้คนอื่นช่วยมากนัก คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันกับเรา เขาอาจจะลำบากคนละแบบ เราลำบากแบบนี้ คนอื่นก็ลำบากอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ไม่ไปรบกวนคนอื่นนะคะ ดูสิ ดูความเน่าของมัน สงสารตัวเอง เล็ดตนเจ้าของพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เน่าคักบ่ เน่าคักบ่ เน่าขนาดไหนก็ต้องกินค่ะ เพื่อให้อยู่รอด กินเพื่ออยู่ เพื่ออยู่รอดค่ะ มันจะกินได้นิด นิดหน่อยๆก็เอ้าช่างหัวมัน ไปกินประทังชีวิตไปก่อนค่ะ เผื่อโควิดมันไปเร็ว เดือนหน้านี่มีงานเต็มเดือนค่ะ ถ้าโควิดหายเร็วนะคะ เดือนกุมภานี่งานสามสิบวัน ก็อาจจะได้รำได้แสดง แต่ถ้าไม่ได้แสดงเลยก็ เราก็ต้องเหมือนกับตายแล้วค่ะ มันตายทั้งเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ สามสิบวันก็เปล่าประโยชน์ค่ะ เดือนหน้านี่มีงานสามสิบวัน เต็มเดือน กำลังว่าจะดีขึ้น กำลังว่าจะมีทุนมีรอนมี อยู่มีกิน ลืมตาอ้าปากได้ก็ ประสบผลแบบนี้ละค่ะ ทำไงได้คะ โทษใครก็ไม่ได้ค่ะ ได้แต่ ยอมรับโชคชะตาค่ะ เน่าค่ะ เน่า เน่าทั้งหัว กินไม่ได้ มันเหม็น มันเหม็น เหม็น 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 เหม็นหื่น เหม็น เหม็น เหม็นไม่มีคำบรรยาย กลิ่นมันเหม็นเน่า เหม็นหื่น เหม็น คือความเหม็นของมันนี่ไม่ต้องห่วง ชิวคักบ้านเฮาเอิ้น ชิวขี้เหล้า หนึ่งหัวได้แค่นี้ค่ะ ได้คำเดียว เอากินไป ประทังชีวิตไปก่อนนะ สู้ๆนะคะทุกคน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ การไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองค่ะ จะหนาวจะร้อนขนาดไหนก็ห้ามป่วย ห้ามเจ็บ ห้ามไข้ เพราะเราไม่มีเงินไปรักษานะคะ อย่าลืมว่า ถ้าเจ็บป่วยช่วงนี้ก็คือหมดกันเลย ตายอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามไข้ ห้ามตาย ห้ามเป็นอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ มันไม่สามารถที่จะห้ามได้หรอกสิ่งเหล่านี้ สิ่งแบบนี้ โรคภัยไข้เจ็บห้ามไม่ได้ ห้ามฟ้าห้ามฝน ห้ามคนเยกัน ห้ามฟ้าห้ามฝน ห้ามคนเจ็บป่วย เป็นไปไม่ได้ ห้ามไม่ได้ ได้แต่ป้องกัน ไว้นิดไว้หน่อย ก็ยังดีค่ะ คนที่มีเงินเดือนก็ ก็ดีไป คนที่ คนที่มีเงินเดือนหรือมีสวัสดิการ เป็นพนักงาน ราชการ พนักงานบริษัทก็อาจจะดีนิดนึง เน่าค่ะ พอที่จะมีเงินรักษาตัวเองมีเงินประทังชีวิต เบิกได้จ่ายได้ แล้วก็ มีเงินชดเชย แต่คนหาเช้ากินค่ำศิลปกศิลปิน ชาวไร่ชาวนา ไม่รู้จะไปเบิกที่ไหนจะไปหาที่ไหนล่ะ เน่าค่ะ ก็ต้อง อ้าว พูดแล้วอนาจใจ พูดแล้วอนาจใจอยากจะร้องไห้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่ใช่ไม่สู้นะคะก็สู้อยู่แบบนี้แหละค่ะ สู้อยู่แบบนี้แหละค่ะ ขอทำงานก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะรักทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพทุกคนนะคะขอให้ปราศจากโรคภัยแล้วร่ำร่ำรวยๆค่ะขอให้มีเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ